ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของป่าสวนนี่ครับรับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อ งามครับงามครับรับอนุญาตเพิ่นแล้วครับบ่ได้มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อครับต้องรับอนุญาตเพิ่นก่อนครับ มันเป็นภูมิปัญญาของบ้านหมู่เพิ่นครับต้องรับอนุญาตก่อนครับก่อนสิถ่ายครับ ตัวนี้รับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อ ป้าเล่าให้ถ่ายได้ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาได้เลยเลยครับ มีกระถางพร้อมครับบ้านเพิ่นปั้นกระถางเองเลยครับ ครับนี่เต็มไปหมดเลยเด้อครับ งามครับงามทุกต้นละครับเนี่ยไม้เพิ่นครับ ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งจักหน่อย หลายครับสวนป่านี่ครับข้างนอกข้างในเต็มไปหมดเลยแหละครับ ครับเดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งจักหน่อยครับ ต้นมะขามครับ มะขามมะขาม ครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยเด้อครับ มั่งคั่งครับ มั่งคั่งมั่งคั่ง เบิ่งฟังนี่น้ำกันจักหน่อยครับเบิ่งฟังนี่น้ำกันจักหน่อยครับ ครับเนี่ยเบิ่งเด้อครับ เบิ่งน้ำกันไปมือละคลิปสองคลิปครับผู้ใดสนใจก็ค่อยทักมาเด้อครับเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรเพิ่นให้ครับ ทักมาสวนของป่านี่ได้เลยครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อรับอนุญาตเพิ่นแล้วครับ แม่นไปหมดแล้วครับสองฝั่งเลยครับ เบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อมือละคลิปสองคลิปนี่มั่งคั่งครับมั่งคั่ง บางสวนเพิ่นก็สิเรียกหมากเล็กหมากน้อยครับเอิ่นบ่คือกันแต่ละสวนครับนี่ เต็มไปหมดแล้วครับเต็มไปหมดสวนนี่ครับ ครับ ไปถ่ายสวนนอกเพิ่นอีกครั้งครับจักหน่อย สวนมันห่างกันครับสวนมันห่างกัน สวนเพิ่นอยู่ห่างกันครับเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งจักหน่อยครับ บูสวนเลยครับมื้อนี้บูสวนเลยครับสวนของป่านี่ครับ นี่ครับ งามครับงามงามทุกต้นเลยครับงามทุกต้นเลยเด้อไม้ของป่าสวนนี่ครับ ครับเต็มไปหมดเลยแหละครับเนี่ย ต้นมะขามครับต้นมะขามครับ สารพัดไม้เลยครับป่าของป่าสวนนี่ครับ แต่ละต้นครับ บ้านห้วยย่างเด้อครับบ้านห้วยย่างหมู่เก่า ตำบลปากช่องอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับผมสวนนี่ครับสวนนี่ครับ เต็มไปหมดแล้วครับนู่นข้างนอกข้างในผมถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลย ถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยได้ครับเด้อ งามงามครับงามของเพิ่นครับ วนกลับครับมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อน ครับเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ ไก่อยู่เด้อครับย่างไก่อยู่ครับ ย่างไก่อยู่ครับเพิ่นมีกระถางพร้อมเลยเด้อครับบ้านป่านี่ครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ครับซื้อบอนแล้วก็ซื้อกระถางได้เลยครับสวนของป่านี่ครับ ครับเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ครับนะแม่นหมดเลยเด้อครับ ป้าเบอร์โทรอีหยังก่อป้า ป้าเราอยู่บ่น้อ แม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ยข้างนอกข้างใน เต็มไปหมดเลยครับ เบอร์โทรหยังก่อป้า
อ๋อ 085
เบอร์โทรเด้อครับ เบอร์โทรสวนนี่085ครับ
เออ 701
701
3782
3782ครับ เบอร์โทรสวนของป้านะครับ ผู้ใดสนใจทักมาหาเพิ่นเลยเด้อครับ
บ่แม่นของป้าของป้ากาย
อ๋อครับผมก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ ตามเบอร์โทรนี่แหละครับ เข้ามาเบิ่งได้ตามเบอร์โทรนี่ครับ มีต้นไม้มีกระถางพร้อมเรียบร้อยเลยครับ ผู้ใดสนใจ บ้านห้วยย่างหมู่เก้า ตำบลปากช่อง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้แหละครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับกับสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ